แฟนคลับทัก คุณแม่น้องอินเตอร์สวยหน้าเด็กมาก เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว สำหรับน้องอินเตอร์รุ่งรดารุ่งลิขิตเจริญ ดาราเด็กสุดฮอตแห่งยุค อนาคตต้องเป็นนางเอกอย่างแน่นอน พอนับวันออร่ายิ่งจับหนักมาก แถมฝีไม้ลายมือในการแสดงก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย ตอนนี้มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นละคร โฆษณา พรีเซนเตอร์ ทั้งสวยทั้งเก่งไม่แพ้เหล่าดารานักแสดงรุ่นพี่เลยค่ะ น้องอินเตอร์ทำงานหนักมาก แต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องการเรียน ล่าสุดครอบครัวของน้องอินเตอร์ก็ได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศฮ่องกง และก็ไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศมาฝากด้วย ต้องบอกเลยว่าสวยหล่อทั้งบ้านเลยทีเดียว แต่งานนี้แฟนคลับหลายคนโฟกัสที่คุณแม่ สวยแถมหน้าเด็กมากๆ